กันได้แล้วลัมโบกินี
มันเรียกเพื่อนมา
เดี๋ยว อ๋อ
คืออะไรวะ
มันเล่นไอ้นี่มันเล่นท่าไอ้เนี่ยที่มัน
โอ้ผู้ตา
ชิบหายแล้วกูโดนเฮ้ยแม่งมาแล้ว <laughs> มันวิ่งมากันแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ใครเป็นคนบังคับวะมูชิชิเหรอ
คือครับ
3 2 1เกิด
มันรู้ทันเนาะ งั้นไปละ ไม่อยากเสียเวฟ
พระแม่ง skin เนี้ยชักเริ่มชอบมันขึ้นมาแล้วนะ
มันขึ้น
skin เนี้ยของพระ
แต่กินนะมันสวยแต่ว่ามันจืดเฉยๆตอนทำนิดๆหน่อย
สเต็ปป่าขึ้นบน ขึ้นมาทำไม
อะไรนักหนา
บอกไปแล้วมันขึ้น
จะขึ้นมาทำไมงง
เนี่ยคนดูผมชอบจังหวะเอฟเฟกต์ปาดของพระ skin นี้มากเลยอะ
อุ้ยมันเอาพี่ตามเลย
ตายปะวะตาย
เฮ้ยผมไปนะเกตไปนะ
เอาคาป้อมมัน
หืม
เก็บได้ปะ
ไม่รู้อะเป็นอะไรตัวละวะไอ้เหี้ยโอ้โห ทำไมเอ็นมุดเลือดเด้งขนาดวะ
พลาสติกเป็นไงพลาสติกของไอ้นี่ไงสเปซหนึ่ง
มานี่มา
เยอะมากเลยนะน่ะพี่โดนบายด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่
สองข้อเลยนะเลือดมันอะ
ใช่มันเด้ง ไม่รู้เด้งตามเลย
เป็นอะ มันเรียกเพื่อนมา
อ๋อ
คืออะไรวะ
มันเล่นไอ้นี่มันเล่นท่าไอ้เนี่ยที่มัน วิ่งไปหามูจิจิแล้วก็วนที่อะไรกันก็ไม่รู้ อ้าว
โดน
เชียมันมีเทคนิค ทำบั๊ก
ใช่
บั๊กอะไรวะพี่
บั๊กที่เอ็นมูมันเหมือนมัน
หมุนรอบมูจิชิอ่ะ
มี เออ
อืม
คุณเหยาเคยส่งมาให้ดูอยู่อ๋อเหี้ยกวักสวยจัด สวยได้ เอาดิเอาดิเอาดิ
มาแล้วมาแล้ว
สวยครับงั้นให้ ไม่ได้หนีหรอกไอ้เหี้ย มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอาเลยเอาเลยมา
ต้องโซนให้ได้นะเว้ยป่ามันอยู่บนเราต้องได้เราต้องได้เราต้องได้
ตามมา
ไปละ
สวย
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ขออนุญาตไปฟาร์มต่อกลับไปฟาร์มแป๊บเงินขาดสุดๆเลยตอนนี้
ป่าผมน่าจะไปแล้วมั้งตรงนั้น
ถ้ายังอยู่ก็ลาก่อนบ๊ายบาย
เอาละมันเผาบ้านอีกแล้ว
มันทำบั๊กกันอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอที่อะไรเนี่ย สนุกจังเลยเนาะ
บั๊กอุบาทจัด นั่นแหละสิ่งที่น่ากลัว แต่ถ้าโอโฮเนะโอนนาตายปุ๊บเราก็หนีเลยได้นะ
โอ้โหมันเอา กัน
สองคน
สามคน
คน
โอ้
เชี่ยโอ้
เฮ้ยพี่มันบั๊กมันทำบั๊ก
มาเต็ม
มันไปลุกพี่หมดเลยเฮ้ยอีนี่หลุด
พอได้อยู่
อยู่คนเดียว แม่งเรียกเพื่อนทำบั๊กอีกแก
โอเค
โอ้โหมันจะมาตรงคีฟ
แบบเร็วมากอ่ะขอร้อง
ทุเรศเกินไม่มีนะตาหน้าพวกมึงอะสนุกแค่ตานี้แหละ
ไข่แม่งต้อง มา
อันติ
เป็นอีโวพุตา
ชิบหายแล้วกูโดนเฮ้ยแม่งมาแล้ว <laughs> มันวิ่งมากันแล้ว
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห
ละอุบาทจ้ะ
ถอยได้ไหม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 
ถอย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 
ขอที่นึงกูมาแล้วกูมาแล้ว
สวยสวย
ใครเป็นคนบังคับว่ามูชิชิเหรอ
มูที่สีมัน
เออ
เฮ้ยได้นะเนี่ยมึงเข้ามาแบบนี้เนี่ยฮะ
ก็มันจริง
ไอพวก
ไอพวกเกรียน
ระวังระวังกูตามไม่เกินตามไม่ได้เดี๋ยวตายหมด
อาอยู่พี่นี่เริ่มแรงละ แต่เราสามคนไหววะ
ครึ่งหลอด
ไวสุดเท่าที่ไวได้แล้ว
ผมจับฟุตานะ
ไอ้เหี้ย
ถอยเลยถอยเลยถอยไปเลยถอยไปเลยไหวเหรอ
ไหว
ถอยไปเลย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 
ไม่ไหว
กลับเลยกลับเลย
ถอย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  ถอยไหวไหม
เรามีวาร์ปไว
คว้ากูมึง
กลับเลย
โอเคไหวเนาะ
ไหวไหว ไปไปไปทุกคน
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เออ
เอ็นมูมันห้าวไงเอ็นมูมันห้าว
เดียวเอง
อย่างว่าเอ็นมูมันห้าวมันออกดูเลือดมาด้วย
โอเคได้ตัดโล่ละ มา
บายบายเกือบจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปช่วยสอยฟุตา
มีอันติกับตัวทองแล้ว
มันอยู่ในพุ่มแล้วล่ะหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยววิ่งเอ้ยเชี่ย
ตัดกลาง
มันตีบ้านมันตีบ้านมันตีบ้าน
เดี๋ยวกันให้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 
โอเคโอเค เดี๋ยวอยู่แถวนี้พอแล้ว
ช่วย
โอเคฟุตะไอ้ นี่เรากลับวะ
รอรอรอเดี๋ยวจับป่าให้อันนึง อันนี้เดินมาว่ะ
หรือมันล่อให้แยกออกไปวะ
เดี๋ยวจับฟุตะให้นะรอก่อนนะ
ป่ามัน โอเค
โอ้ยเฮียกู กันเลน
โอ้โห
เออเราปิดกันเลน
เราจะเบิร์ดทันไหมอะถ้าอยู่ตรงนั้นอะ ชี้เอ้ย
ลงไป ปะวะ ผมวิ่งไปหลังถอย
เฮ้ยได้ เออสวยสวย
สวยพุตาสวยเออ
ได้ฟุตาได้ฟุตาแล้วได้ฟุตาแล้ว
ทุกคนสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว เดี๋ยวแค่มูตัวเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ยมา สวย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  ตุ๊บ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  มาดิ
เออ
เชี่ยมันแฝด
แต่
ไม่
ตัดโลดเราไม่มีแล้วอะเราต้อง
ไม่ปัญหาคือเหลือแค่สามตัวนะที่เหลือไม่มีอะไรเลย
กลับไปกับป้าก่อน
จะเน้นให้ทำไมวะ
กลับไปกับป้าก่อน
เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
คิดว่าไงเอ็น
โอ้ยเชี่ย
เหี้ยแล้วทำปะวะช่วยมันดิ อย่าไอสัตว์อย่า เฮ้ย
อะไรอ่ะโดนอันติมาเกตจับอยู่ก็หายตัวได้เหรอวะ
อะพุตะออกของ เออเมื่อกี้งงมากเลยว่ามันหายตัวมาหากูได้ไง
มันโดนกูจับนั่นน่ะ
เหี้ย
งานหยาบแล้ววะ
อืม กินนารีมันนารา
กิรีมันบำเพ็ญอีกแล้ว
คือมันล่อไปทำบนอะมันรู้ว่าทำอะไรในไม่ได้
เอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเออ
พุตะมีของนะพี่
โอเคพุทธบายละ
เฮ้ยบนกลับบนกลับไปคนนึงเลย
บายละ
ใครจะกลับใครจะ
ต้องกลับคนหนึ่ง
โอเค
กลับเอง
มีกลับแล้วมีกลับแล้ว
โอเค เราเอาพุตานะเราแค่ทำเป็นตีล่อเฉยนะ
ทำ
10 วิเมียนติรอเดี๋ยวแฟดจับ รอนะรอนะ
ได้
3 2 1
เออ
ไม่ตายด้วย
ไอ้
นิดนึง
ตายเลยเหี้ย
เชี่ย damage เราไม่พอ เออนั่นแหละสวย ต้องการคนมากันด่วนๆเลยวะ
ดึงมานี่ดึงมานี่ดึงมาดึงมา
การรู้ถอยได้ไหม
ลากมาลากมา
มานี่หน่อย
กินาระน่าจะปิดเราอะอาจจะปิดอะกินาระ
กำลังไป
เฮ้ย
แล้วมันไปปิด
มันไปทางนั้นนะดิ ต้อง
เน้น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 เอาเน้นก่อนเอาเน้นก่อน
เน้นก่อนเน้นก่อนเน้นก่อนเออสวย
เออ โอเคงั้นขอเรียนเลยแล้วกันนะ
นะเปล่า
ได้
ไม่เรียก
ระวังนะไม่มีตัดโล่จากผมนะแต่น่าจะได้อยู่
ไม่ต้องกลับเหอะ เดี๋ยวก็ได้อยู่ได้อยู่
ลงแล้วนะลงแล้วเอ้ยกูตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว
กลับเลยกลับเลย
ถอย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 
กลับเลยกลับเลย
มีคนเก็บเนนไปแล้วใช่ปะ
ใช่เขาเก็บแล้วเขาก็เกิดมาแล้วแล้วเขาก็ตายแล้ว
เก็บแล้ว
เสร็จแล้วก็เกิดอะ
แต่ที่นี่ไม่กันป้อมนี้ก็จะแตก
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ปล่อยเลย
โอ้โหแม่เยสเอ้ย
เร็วอะ เร็วมาก
มันแครี่สองอะเนาะ
ไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้
ต้องเอาไอ้เนี่ยจากพุตาให้ได้ก่อนเลยอันดับแรก
เดี๋ยวมันเรียกเพื่อนละ
มันวิ่งไปหาพี่ว่ะ
ได้อยู่ รอดอย่าเปลืองตัวนะอย่าเปลืองตัวมากนะ นี่รอดนะ
โอเคโอเค
ถอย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 
ผมเจ็บมากมันเจ็บสุดๆฝั่งนู้น
โอเคสวยตามสวยเมื่อกี้อู้เกือบ
โอเคสวยจัด
อีกแล้ว
โอเค
เรายังมีแต้มต่อเรายังมีเน้นอยู่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ็นมุ
ตาได้ไปอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่ข้างหลัง
กำลังไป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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่มีอันติ
มา ต้องเล่นละต้องเล่นละ
มันอยู่หลังที่แบบ ทำไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยนี้ก่อน
โอเค
สวย มันจะไปหาพุตา ไม่ต้องไป
โอเคพุตาแฟดพุตาแฟดแล้วพุตาแฟดแล้ว
จบกลางเลยจบกลางเลย
มา
เอาได้พุตาถ้าจะเอาได้เลยมันแฟดแล้ว
5 วิไม่จับรอ
รอ เคส
เอาแบบเอาแนวนอน มีอันตีแล้ว
พุทธาอยู่ไหนอะเดี๋ยวรอจับพุทธา
จะถึง
เอานะ เอาเลยไหมอ่ะ
เอามา
เอาป้อมเนี่ยเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
อุ้ยป้อมยิงกู ป้อมยิงกู
โอเคได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว เฮ้ยอะไร
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสวย ตาคนเดียว
ตาติดแล้ว อุ้ยสวยจัดงานต่อต้ม
สวย
สวย
ตามเลย
ว้า <laughs> ป้อมตีกู
ไอ้พวกเล่น ไอ้พวกเล่นบัค
ไอ้พวกเล่นบอล
จะได้ปะวะจบได้ไหมเนี่ยจบได้ไหม
รีบจีได้
ทัน
เนี่ย
จบได้จบได้จบ
ทัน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 
โอเค
ได้
ได้ได้ได้
มันเกิดแค่ตัวเดียว
อ๋อ เรียบร้อยตีบักลงคลิปไว้ได้คลิปแล้ว
เออ
<laughs> โอ้ my god
พวกเล่นบักโดน
เรียบร้อย สุดจัดคุณภาพ
สวัสดีครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันใช่บั๊กหรือว่าไม่ใช่หรือเป็น combo ธรรมดาปกติทั่วไป แต่ว่า แหม มันก็เกินไปอะเนาะมึงวิ่งรอบ map เลยอะ